นี่ก็ได้เสือกอะไรนะคะ
โอเคภาพนิ่งนิดนึงนะครับกล้องนี้นะครับ
แต่ตอนเนี้ยกูเนี่ยไม่เหลือแล้ว กูเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมจะสรุปแต่ละประเด็นให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วอาจจะ ฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ FC ฮะ
เยอะมากค่ะ คนเยอะมาก
ดี
สวัสดีค่ะ
ไอ้หนูเข้าสดนะคะเดี๋ยวแหวกข้างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคนเยอะเยอะจริงสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เราออกไปรอข้างนอกนะ อ้าวอันนี้บทนาย ได้แล้วเด้อ ไปกมูเลย ใส่กันหรือยัง ดูงอกบอกเข่า ใส่ยัง โอ้โหหนูฉลองเลยนะ ใส่อะไร เขาจะบอกให้อ้วน อย่าบุ้มมาค่ะไป
ได้ครับไป
ทำไมเป็นตาหนูโต๊กแล้วบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ข้างนอกกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ใส่เลยจ้าเพราะว่าหนูก็ต้องห่วงเลย <laughs> สลองเลยนะนี่ ก็ ไซส์ M พอดีนะคะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ้วนใส่ได้ไหมนะ อ้วนใส่ไม่ได้ <laughs> อ้วนใส่ไม่ได้แน่
ถ้าเขาใส่จะเป็นยังไงอ่ะ คิดนะ ตะปอตะแป๊ะเป็นพอดีตะเพง มันก็คงอายุอันนี้เลยดิ ก็อายุอีนายหมูก็อายุอยู่มันก็ใส่
ไหนใส่อะไรหนูได้ใส่อะไร
ใส่ก็สวยนะ
ใช่
ยายแพมใส่ก็สวยเห็นไหม
สวยพอดีตัวไง
มันต้องเสื้อเป็ดอย่างนี้เพื่อความสวย ของค่อยนี่ไม่มี
เออแมนความ
มามา
สวยค่ะสวยเสื้อสวยค่ะ
โยกนะให้ของสั่ง
ค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆแม่น้องชมพู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่วิวีสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยค่ะเดี๋ยวพากันไปกินข้าวนะคะเดี๋ยวเสร็จก็พากันไปกินข้าวกินขนมกาแฟไปก่อนนะคะเด้อ ค่ะโอ้โหดีใจจัง771ท่านนะตอนนี้นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณแม่ทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน ก็ไม่ค่อยนานแล้ว นี่นัดมาถึงตั้งนานแล้วนะคะนี่ ตะมกไปไหนลูกทิศตะมกไปไหน ลูกทิศตะมกไปไหน ตะมกไปไหน ฝากช่องหน่อยโอ้พากันแปลงร่างหมดแล้วดูดู ค่ะวิฝากช่องหน่อยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ค่ะ อยู่กับน้องวิเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยววิอ่านไลน์ให้ นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวเข้าไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ เอากล้องคอยคือเป็นก้อนกล้องเจ้าออกมาก่อนใส่กล้องใหญ่ ฮะ ก็สิบังหน้าเจ้าหา
สวยค่ะขอบคุณค่ะ
เกรงใจ
อ๋อตัวนี้มันก็ไม่ได้เปิด
กล้องหลัง
ไปหลังๆไปกล้องหลัง
อ่ะ
สวัสดีค่ะ FC แม่ขอน
ค่ะดีค่ะ สวยงามมากค่ะสวยงามมาก ดูสปอยเด้อ ค่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ อ่ะสวย
เปลี่ยนเสื้อแล้วก็หนาว